อ้าว พี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีอีกคลิปหนึ่งครับ มาดูบ่อ 2 กันครับผม ห่างกันประมาณ 100 เมตรครับ เดินข้ามบ้านมา โอ้ มาถึงก็ได้กุ้งเลยหรือเปล่าครับนี่ ป๊าด พี่น้อง มาถึงก็ได้กุ้งเลยครับบ่อนี้
อะไรก็ถ่าย By สรยาท
ครับผม เป็นจังไดครับ ทางนี้กุ้งหลายบ่
เพิ่งได้สองสามตัวครับ
อุ้ย เพิ่งได้สองสามตัว เอ้า บ่อแรกครับ กว่าจะได้ตัวหนึ่ง อันนี้มาแป๊บเดียว อันนี้มาแป๊บเดียวได้สองสามตัวแล้ว อ้าว อ้าว เราก็ย้ายกันมาก็มาลงกันเลยนะครับ หว่านกันไปเรื่อยๆ แล้วมาเก็บกุ้งกัน เอา เดี๋ยวเดินหาบรรยากาศคนเก็บกุ้งตามฝั่งนี่แหละพี่น้อง ที่มาแป๊บๆ ได้ตัวสองตัวแล้ว ได้กุ้งบ้างหรือยังเนาะครับ ยัง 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 เอา ตามมาถ่ายกุ้งครับ นี่ครับ ตอนเขาลงครั้งแรกอะ ปลาเยอะมากครับบ่อนี้ กุ้งก็เยอะ ทีนี้มันเหลือเยอะ เราก็เลยว่าให้มาเก็บตก ตอนแรกก็จะเปิดบัตร 100 ครับ แต่ทีนี้กุ้งทางนู้นมันไม่เยอะ ก็เลยให้มันลงฟรีกันเลยครับ ให้มันลงฟรีกัน ครับ ไม่ได้กุ้งก็ขอให้ได้ตะเพียน เอ้ย ตะเพียนไปตัวหนึ่งแล้ว ตาได้กุ้งหรือยังตา บ่อนี้นะ ไอ้ยา บ่อนู้นไม่ได้สักตัวครับ บ่อนี้ได้สองตัวแล้ว เย้ แสดงว่ากุ้งน่าจะเยอะจริงครับฝั่งนี้ เดี๋ยวเดินเลาะไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ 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 นาโตนะ นะ นี่ นี่ <laughs> เอา เอา นี่ครับ ทีมงานล่ากุ้งครับผม ไหนพี่วิทย์ อ้าว <laughs> คือมือดีแท้ จับได้ปลา ปลาไหลปลาใน ได้กุ้งสักตัวยังวิทย์
ได้กุ้งตัวหนึ่ง
ได้กุ้งตัวหนึ่งแล้ว เอา
ใต้ทลายได้เยอะแล้ว
นี่ครับ วิธีจับกุ้งนะครับ หากุ้งก็หาอย่างนี้แหละพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ กุ้งก้ามกราม <laughs> ทางใครระมงระมังตรงนี้ โอ้ ปลาตะเพียนกับปลานวลจันทร์
จับกุ้งได้จะไอ้เนี่ย
มาด มือหมาน โอ้ นานๆ ได้เจอเขาทีครับ โอ้ หนุ่มตั้ม ได้ไหม สวัสดีครับ ได้กุ้งไหมวันนี้ สองตัวแล้ว จานในกุ้งจาน มันลอดตาเหหมด วิทย์เร็ววิทย์เร็วเอากุ้งมาโชว์ตรงนี้หน่อย อ๋อบอกให้เอากุ้ง <laughs> โอ้ได้อยู่นะโอ้ได้ตัวหนึ่งยา
ได้ตัวนึงแล้วได้ปลาสองตัว
เอาเร็วเร็วเอากุ้งมาเอากุ้งมา โอ้ไม่ได้เจอนานเลยเอ้าจับกุ้งมาโชว์เลยสวัสดีครับ <laughs> เอาหากุ้งมาโชว์หน่อยเร็ว <laughs> เห็น เหมือนจะได้เหมือนจะโดนเหมือนจะ กุ้งครับโอ้ไม่ใช่มั้ง โอ้ปลาตะเพียนเหรอโอ้ยไม่ต้องใช้แหเลย <laughs> บ่อนี้ต้องใช้มืออย่างเดียวครับ จับกุ้ง นะครับ เก็บไปเรื่อยๆไปยังเหลือเยอะครับบ่อนี้ ส่วนมากจะเลาะฟางหากุ้งกัน สาธิตหรือเปล่า
ไม่พูดอะไรมากพี่นางอยากซื้อกินซื้อกินซื้อใช้ไปแต่ถ้าทำให้ทำ
สาธิตได้กุ้งเพิ่มไหม6-7 ตัว แม็กว่าไงแม็ก ว่าไงแม็กกุ้งได้ไหม
อยู่นู่นสี่ตัว
<laughs>
กุ้งอยู่นู่นสี่ตัว
แม็กไปตรงไหนไม่ค่อยจะเจออะไรกับเขา <laughs> เพราะอย่างนี้ละมั้งเมียไม่มาด้วย2-3 งานแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูเดี๋ยวขึ้นมาให้ดู
เอ้ยเดี๋ยวสาธิตบอกเดี๋ยวจะเอาให้ดูบ่อนี้ได้กุ้งครับ บ่อแรกเอาไปจีน
ปลาจีนใหญ่
ผมมีเจ้าหนึ่งเขาได้4 ตัวปลาจีนใหญ่ปลานิลอีกประมาณ20 โล
ผมได้ปลานิลประมาณ10 โล
กุ้งมาให้ดูครับให้ดูกุ้งเลยให้ดูปลาคอครับ
เอ้ยหนึ่งตัว
พี่น้อง โอ้ยไม่กลัวมันหนีบนี่
สองตัว สามตัว
เออ
อยู่ในถุงฝั่งนู้น
โอ้นี่ตรงนี้ได้สี่
งมไปเรื่อยๆตัว
สุดยอดครับพี่น้อง
งมไปเรื่อยๆ
กุ้งต้องม้วนไว้ตรงนี้ถึงจะกินแซ่บครับ สันทิตบอกกันเลย บ่อนู้นได้ตัวใหญ่แล้วบ่อนี้มาเดินเก็บกุ้งพอ โอ้ย มาทางนี้เขาได้กุ้งลายครับป๊าดพี่น้อง นี่ครับกุ้งลายกุ้งลาย
ตัวใหญ่จัง
โอ้สาธิตได้อีกแล้ว เออ โอ้เอ้านี่ตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้เมื่อกี้มือแต่ดูปลาดูดลืมดูกุ้งครับ นี่ตัวยังไงตัวยังไง
โอ้ยหอยก็ใหญ่ครับหอยก็ใหญ่ครับ
เอาสาธิตบอกหอยใหญ่อีกแล้ว <laughs> กุ้งก็ใหญ่หอยก็ใหญ่ เอ้ย
โอ้ เอาไหม
นี่
ตัวใหญ่ยัง
<laughs> ปลาดูดปลาดูด โอ้ทางนู้นเขาแซวซะเขาได้อะไร นี่ทีมงานเนี่ยเขาหากุ้งครับใต้ศาลาตัวเนี้ยได้เยอะ ครับเห็นบอกว่าได้เยอะ
เขาจะซื้อไปจะว่านั่น
อ๋อ มาดูสาวๆเขาหว่านแหให้ดูด้วยครับ <laughs> โอ้ซาโรจะถ่ายเอาหว่านให้ดูหน่อยเร็ว มาพี่น้อง เอา ผู้หญิงยุคใหม่ต้องหว่านแหเป็นครับ เพื่ออดอยากลำบากปากแห้งอะไรจะได้หว่านแหหาปลากินเป็น <laughs> เอา หว่านยังไงก็ได้ให้แตก
จะตัว
ตัวกินเป็นทั้งสี่ป่ะครับ
แต่ว่า70 บาท
เอามีผู้ช่วยมีผู้ช่วยเอาเร็วเร็วเร็ว แม็ก ไปวีวือกับเขาได้มากี่ตัว
รถไฟไม่มีอะไรใส่
เอ้ยสองตัว
ไปหาอะไรใส่ก่อน
ไหนดูไซกุ้งดิ
คนเขามีแต่ตัวใหญ่
เฮ้ย บอกกุ้งเขามีตัวใหญ่ๆ มา ลอยได้กุ้งเลยนะมันเยอะยัง กุ้งเป็นลอยกุ้งยังไหมเนี่ย
กุ้งครับกุ้ง
โอ้ยพี่ลอยมาใกล้ๆก่อน โอ้ พี่น้องทำไมมันเยอะจริงๆครับทางนี้ โอ้เป็นกิโลอันนี้เฉพาะบ่อนี่นะ เฉพาะมาทางนี้นะ ปุ๊บจะไปได้ยังไง
ก็งมเอานี่แหละ
งมมาใต้นี่นะ ใต้ศาลานี่นะ
นี่แหละ
โอ้ยพี่น้อง นี่ครับ กุ้งทางน้ำ ดูครับดูพี่น้องบ้า เป็นกิโลครับเป็นกิโลครับโอเคครับพี่ลอย สุดยอดอ่ะ
ไม่เอาแล้วปลา
ไม่เอาแล้วปลาเอากุ้งดีกว่า เอาจะดูสาวๆเขาหว่านแหพี่น้องนั่งรอแป๊บหนึ่งครับเอากำลังจัดระเบียบแหอยู่ จานได้อะไรครับจาน หันให้ผมดูหน่อย โอ้ <laughs> จานมาเอาแต่ช็อกเกอร์ครับ <laughs> ผมนึกว่ากุ้งด้วยนะ ดูครับแม็กไปเอาที่ใส่กุ้งมาไม่ใช่มันจะรอดนี่
ไม่รอดครับลองแย่ดูแล้วครับ
<laughs> อย่า เอาละครับตอนนี้แหไม่สำคัญแล้วครับอยู่ที่มือครับ โอ้เขาหากันอย่างนี้เหรออยู่ใต้นี้เหรอ
ครับหากันใต้
อ๋อมันอยู่ใต้นี้ครับพี่น้องนี่ก็ได้เยอะๆกันนี่ มาแม็กขอตัวแรกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายโชว์เมียนะนี่
ถ่ายโชว์เมียอีกแล้ว
เมียบอกไม่หากินหมานเหรอ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตามหากุ้งครับ มา จะดูเขาหว่านแหแล้ว ดูครับจับซ้าย เอา คืออยู่ครับคืออยู่ครับทรงนี้ใช้ได้ครับ เอาครับเรียงแล้วครับเรียงแล้วครับ ว่าทำไมมันอุยุอะยะอย่างนั้น <laughs> อ้าวกล้องพร้อม <laughs> โอ้ใครได้ปลาอะไรอยู่ข้างหลังปลาในครับ เอาไปข้างบนเลย <laughs> เอา ลงไปข้างล่างอีกครับเยอะแท้ข้างล่างนี่เนี่ยคนละกิโลดูครับโอ้พี่ลอยก็ได้เยอะนี่ก็ได้เยอะโอ้ กุ้งอยู่ใต้ศาลาครับ มาขึ้นมาบนแพใหม่แล้วครับข้างล่างว่าเวียงไม่ได้ หนักน้ำ เอาพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วกับการโชว์หว่านแหครับ มาพี่น้องหนึ่งสองสามจวด <laughs> โอ้โดนตามด้วยพี่โดนตาม <laughs> โอ้ยกุ้งเต็มแหครับแบบนี้ <laughs> ก็สนุกสนานครับผมพี่ ลองหว่านแหกันดู เอาเดี๋ยวเดินเลาะไปเรื่อยๆครับไปดูกุ้งกันทางนู้นเขาได้กันไหม
ไม่ต้องลงมาแล้ว
สาธิตได้กุ้งอีกแล้วครับผม โอ้คนอะไรจะหมานเทอยู่บ่อนู่นก็หมานมาบ่อนี่ก็หมาน ได้กุ้งกี่ตัวแล้วทั้งหมดนี่มานี่ ได้กี่ตัวแล้วทั้งหมดมาตรงนี้
กุ้งในกระสอบเกือบ10แล้วครับ
โอ้โห ไอ้น้อง กุ้งลังปลานิล พี่น้องดูครับดูกระสอบปุ๋ยครับของสาธิตโอ้ กุ้งครับ
กระสอบกุ้ง
โอ้มีปลาโอ้ปลาคอใหญ่ด้วยไอ้ยะ
ปลาคอหัวใหญ่
เอาปลาคอหัวใหญ่ <laughs> ปลาคอหัวใหญ่เหรอ นู่นครับ สองตัวมั้งนู่น ปลานิลปลาตะเพียนก็ยังเก็บได้เรื่อยๆอยู่ครับ แต่ที่สำคัญคือกุ้งครับ ไอ้ยะ กุ้งกับช็อกเกอร์ครับนู่นตกไปแล้วกุ้งช็อกเกอร์ตัวหนึ่ง
มาเอากุ้งมาเอากุ้งกัน
เนี่ยทีมงานทางนี้ก็หากุ้งครับได้ไหมตัวเล็ก ได้ไหมพี่ ฮะ โอ้เป็น10เลยเหรอ โอ้พี่น้องได้เป็น10เลยครับ ผมไม่ต้องใช้แหครับใช้มือจับนี่แหละ คลำคลำเอามือลูบๆคลำคลำก็ได้กุ้งครับผม <laughs> คลำไปตรงไหนเจอหนวดเจอคนโอ้เจอหนวดนั่นแหละเจอหนวดกุ้งก็จับมา เออ พี่จับกุ้งหรือจับแหตอนนี้ หากุ้งบ่ ได้ไหมพี่ได้ไหม ได้กี่ตัวแล้วมาบ่อนี้ โอ้ได้ประมาณ10แล้วครับ นี่แหละพี่น้องลูบๆคลำๆอย่างนี้แหละครับ หากุ้ง
ว่าจะจับโชว์สักหน่อยไปไหนเนี่ย
จะจับโจผมรออยู่แถวนี้แหละเออพี่น้อง นี่ครับลูบๆคลำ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 ลูบๆอ๋อ
ไปหมดแล้ว
ก็หากุ้งกันเด้อหากันอย่างนี้โอ้ยยา
ได้แล้ว
เอออ้าว ตัวเล็กเอ้าอยู่แถวนี้เลยเอ้า เอายัง มาไหมไอ้ยังโอ้นู่นปลาใหญ่โอ้ยรอดไปนู่นครับ ปลาคอไปแล้ว ตัวหนึ่งแล้วครับผมป้าดพี่น้อง ยะ ทุกวันนี้เริ่มเปลี่ยนอาชีพแล้วครับไม่ต้องใช้แหแล้วครับ <laughs> เนี่ยครับแหแขวนนวมไว้ก่อน อ๋อนู่นครับแขวนไว้ก่อนใช้มือนี่แหละดีที่สุด กุ้งครับกุ้งครับพี่น้อง นะครับจะได้กุ้งอีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้โหนู่นครับ ได้กี่ตัวแล้วพี่ โอ้เห็นได้2ตัวแล้วนั่นน่ะ ผมชอบมากแพนี้ครับ ดูครับมีแก้หนาวพร้อมครับผม มันจวดจริงๆพี่น้อง
พร้อมหมดเลย
นี่ครับ อันนี้ บ่อนี้นะครับผม
ครับร้านเกาลูนครับ
บ่อแรก
ร้านเกาลูนมาต่อ
บ่อแรกได้เยอะกว่านี้
ได้เยอะกว่านี้อยู่
บ่อแรกได้เยอะกว่านี้อยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะกลับไปบ่อนั้นแหละ
เราจะกลับไปบ่อแรกคืนอีก
แค่จะเอาแพไปไว้บ่อนู้นแล้วก็ใครอยากบานก็หวานไป
ครับ ได้กุ้งสักตัวไหมนี่
ได้5-6ตัวนี่นะ ถุงเขา
มาบ่อนี้ได้5-6ตัวครับกุ้ง นะครับดูฟังครับดูฟังครับทีมงานเลาะกุ้งครับ จับกุ้งอย่างเดียว บ่อนี้กุ้งเยอะอยู่ครับเหลือเยอะจากรอบแรก เดินมาตรงนี้เห็นถั่วฝักยาวครับ นี่ต้องตำถั่วกินกับกุ้งเผา
ได้กุ้งกี่ตัวพี่ตีได้กุ้งกี่ตัว
นาตรี กุ้งกี่ตัว ฮะสะเดยหนู โอ้ได้กุ้ง2ตัว นี่เดี๋ยวย่างกินกับตำถั่ว <laughs> อู้นาโมกกันนี่มาทางนี้เป็นจังได คือเกา บ่อแรกปลาจีนแหกแหบุชมาท่าตับกุ้งแหกแหแต่ นู่นใต้ศาลาเขาได้คนละเป็นกิโลเมื่อกี้นะ
เอาก็ปลามันไปอยู่ตรงนั้น
อ๋อมันไปอยู่ตรงนั้นนะ ครับอ๋อมีหน้าแล้วครับทีม
เขาว่าจะเอาตรงนั้น
น้องๆสาวๆเขาไปคลุกกันอยู่แต่ตรงนั้นมันไปอยู่ตรงนั้นครับกุ้ง เอา ตะเพียน มาดูครับแกโยนมากี่ตัวแล้วครับตอนนี้ 1 2 3 4 5เบีย6นู่
หรือว่าจะรอมาวัน
ครับ โอ้โยนมา6ตัวแล้ว
แล้วแต่พี่นะแล้วแต่พี่
สงสัยตัวที่7จะมาอีกแล้วมั้ง หมูเฮ้ยบานเฮ้ยป่าเฮ้ย โอ้ชบสั้นชบสั้นพี่น้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชบสั้น
จ่ายเยอะเลยแล้วแต่เรานี่นะ
ผมไปเลย วันนี้ตัวใหญ่จน
ก็ได้ก็มาจำเขา
ว้า
เดี๋ยวไอ้นี่พวกหนูจัดการ
นี่พี่น้องนี่หน้าเขาบอกบ่อนี้ปลาเหลือเยอะครับ มาอีกแล้วครับโอ้ดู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  ย่าย่า
ว่าจะใส่ซองให้
นู่นครับ ตัวที่8โอ้แห่นี่คุ้มเตอ
เกือบเจมือโดบ
<laughs> แล้วจะหล่นเช็ดตอนไหน <laughs> ได้จาก8-9ตัวแล้วเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะเดินเลาะผมเดินในครึ่งหนึ่งแล้วเราจะเดินเลาะไปให้ครบรอบไปถึงนู่นนะครับที่ผมมาตรงนู้น หนึ่งรอบเนี้ย
สาวแก้ใหม่ๆเร็ว
ฮะพ่อใหญ่เบิ้ม เอาไหนแผงอยู่ไหนแผงลอตเตอรี่นะ <laughs> ทิ้งแผงพักแผงไว้ก่อนลงแหหากุ้งกับเขาก่อน นี่ครับพี่ลอยบอกได้เยอะกว่าเดิมอีกครับบาส ข้ามฝั่งครับหากินข้ามฝั่ง <laughs> เมื่อกี้เจอกันอยู่ดู เลาะมาเรื่อยๆตามฝั่งมาได้เยอะกว่าเดิมอีกโอ้ มาแล้วครับอะไรอะไรก็ได้
อะไรอะไรก็ถ่าย
ครับผม ได้ไหมครับกุ้งได้ไหมทางนี้
ก็ได้อยู่นะ
พอได้อยู่ใช่ไหม
แต่มีได้อยู่นะ
อ๋อใครได้ทางนู้นย่า
จะมีได้แล้วนะ
พี่ได้บ้างไหม
ผมได้5 ตัว
กุ้ง5ตัวครับผม
ได้4-5 ตัวเนี่ยประมาณนั้นแหละ
อ่าฮะ ก็ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆไหนตัวเล็กได้ปลาไหม
ให้ตัวเล็กด้วยนะให้ตัวเล็กหน่อยนะ ตัวเล็กดูกล้องหน่อยตัวเล็กจะได้ออกโทรทัศน์ ตัวเล็กไม่กล้ามอง
<laughs> นะครับเดินมาครบรอบพอดีครับนู่น ทางหากุ้งหาอะไรกัน
ตัวหนึ่งแล้วนี่
ฮะเอาละครับพี่น้องหันปั๊บเปิดแสดงว่าปลาอยากออกกล้อง เรียบร้อยดีครับ
ไข่เต็มท้องเลย
นี่ครับ
กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนี่
<laughs> โอเคขอบคุณครับผม คนฝั่งก็เลาะหากุ้งไปเรื่อยๆครับ โอ้นี่ พี่เล้งมาทางนี้ได้กุ้งแล้วได้เอเลี่ยนด้วยตัวหนึ่ง
ได้กุ้งฝากโลกแล้วเขาไม่ด่าแล้ว
เขาไม่ด่าแล้ว
ด่าแล้วหลายตัวแล้ว
กี่ตัวพี่กี่ตัว 7-8 ตัวได้ไหม
7-8 ตัวแล้วเอเลี่ยนด้วย
เอเลี่ยนด้วยตัวหนึ่งนินอีกตัวหนึ่งบ้าน
นินสอง เอเลี่ยนนู่นคนนู้นได้เยอะหนึ่ง 4-5 โลมั้ง
อ๋อพี่ลอยเมื่อกี้ได้เยอะอยู่ อ๋อโอ้อีกาจะโชว์เอาอะไรครับเนาะ เอาเดินมาจนครบรอบพอดีแล้วครับผมพี่น้อง บ่อ 2บ่อฟรีครับบ่อฟรีมาเก็บกุ้งเก็บปลาที่เหลือจาก ลงรอบแรกกันนะครับ นี่ครับก็ได้กุ้งได้ปลากันพอสมควรเลยแหละครับผมบางคนก็ได้เยอะเลย บวกกับบ่อแรกบ้างอะไรบ้างก็โอเคครับ ก็มีได้มากได้น้อยตาม คืออะไรตามดวงครับ ใครดวงดีก็ดีไปได้ตั้งแต่แหแรกเลยตัวใหญ่ นี่ครับ บางคนก็ยังอยู่ที่บ่อแรกนั่นแหละครับผมแต่ว่า ปลาก็ยังเหลือครับ แล้วแต่จุดแล้วแต่มุมตรงไหนที่ หวานได้ก็ได้ครับ เป็นจังหวะ โอเคพี่น้องเราติดตามกันน้องต่อไปด้วยครับน้องสองน้องนี้เอามาฝากกันแค่นี้แหละครับผม